สวัสดีครับ FC ช่องและ FC ต้าวหยองพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับ แอดมินนะครับนำข่าวมาแจ้งให้ FC ทุกท่านได้ทราบกับพี่สอนน้องรำคำคำกะโอเคอยู่ อี พี ที่ สาม จากปากพ่อเอ๊ะโดยตรงนะครับ
ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับผู้ที่จ่ายสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งครับ ขอบคุณล่วงหน้าแต่ว่าบัตรเริ่มต้นที่แปดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับอ่าครับ
Okay.
บัตรเริ่มต้นที่แปดสิบบาทเอาเกินเกินก่อนอะไรถึงปกสิวันแล้วพอพอสิไลซื้อนักแสดงดารารับเชิญของเฮานั่นเอาหลักๆของเราก็คือพระเอกขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์ครับที่คงอยู่กับเวทีของเฮาสิอยู่คงอยู่กับเวทีของเฮานี่ทุกทุกไรนะครับทุกไรนอกจากว่ามือใดแม่นเพิ่นสิติดภารกิจในการไล่ของเพิ่นหรืออ่าในการไล่ของช่องที่เพิ่นอ่าติดสัญญาครับแม่นโยครับหลักๆก็คือพระเอกขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์นี่สิอยู่เป็นหลักให้เฮานะครับผมและผู้ที่ที่มาสอนน้องล่ำผู้ที่ที่มาสอนน้องร้องในวันเสาร์ที่สิบสองนี้ก็คืออ่าพระเอกหนุ่มเสียงอ้อนท็อปนรากรครับและติดตามด้วยพระเอกหมอลำเสียงมีมนต์ขลังจักรพันธ์ลำเพลินครับอ่าครับนางเอกที่สิมาเสริมของเฮาที่สิมาสอนน้องที่สิมามวนมาผ้าสนุกในในไร่นี่ก็คือน้องแบมกฤษณีครับครับอยู่หลักๆครับและอยู่หลักๆที่สิค่อยอ่าอ่าค่อยที่สิให้พี่น้องได้มีความสุขกันนั่นก็คืออ่าต้าวหยองยุคคนเดชไว้ ต้าวหยองยุคคนเดชแล้วก็ติงลี่ชานนรงค์ครับผมและก็น้องปงทินกรก็ยังอยู่คือเก่าครับน้องเบนชลดาก็ยังอยู่คือเก่าครับผมและก็ตลกสาวปากหมาเจสี่พลลำครับและตลกสาวลอยส่งเอมออนเมืองสารคาม <laughs> เพราะนั้นพี่น้องพ่อติดพี่น้องมาสองไร่แล้วสองไร่แล้วว่า พี่น้องอยากฟังลูกล่ำพี่น้องอยากฟังลูกล่ำจริง ๆ แล้วเพราะว่าเสียล่ำทุกตั้งแต่สองไร่ที่ผ่านมาด้วยความเพิ่นบ่มั่นใจพี่น้อง ด้วยความเพิ่นบ่มั่นใจว่า ย่านย่านบ่ม่วนย่านบ่ถือคีย์ย่านบ่ดีย่านพี่น้องด่าย่านพี่น้องว่า ย่านพี่น้องผิดหวัง เพิ่นก็เลยขอเวลาพอว่าเอาไว้ไร่นาซะเอาไว้ไร่นาซะประมาณนี้แหม่พี่น้องครับอ่ะบัดนี้ไล่ต่อไปนี่ม่วนบ่ม่วนพี่น้องก็อดสาฟังเอาเด้อถือว่าลูกของเฮาเบิ่งแค่ว่าดูที่ว่าการพัฒนาของเขาจะได้แค่ไหนนะครับผมและพี่น้องบ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับผู้ใดเด้อบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับดาวรุ่ง ให้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบตรงที่ว่าเปรียบเทียบระหว่างวันนี้กับวันแรก วันนี้วันที่น้องเฮ็ดได้วันที่ลูกเฮ็ดได้วันที่ลูกทำคือวันที่ลูกไลฟ์วันที่ลูกทำครับเปรียบเทียบแค่ว่าวันนี้กับวันก่อนต่างกันยังไง พี่น้องเปรียบเทียบสิบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นบ่ต้องว่าว่าเอออยากให้คือเสียงเพิ่นอยากให้ร้องดีคือเพิ่นผู้นี้แต่ความรู้สึกน้องน้องน้องมันน้องมีในใจอยู่แล้วว่าโอ้ยอยากรำเก่งคือผู้นั้นอยากร้องม่วนคือผู้นี้น้องมีในใจแล้วแต่ของน้องมันพรสวรรค์มาทางด้านเนาะพี่น้องเนาะ พรสวรรค์น้องจังพี่น้องฮู้เห็นเห็นน่ะพรสวรรค์ของเต้าจะมาในสายหนึ่งถ่ายแบบสองละคร
เอฟ ซี ท่านไหนที่ทำไม่เป็นไม่รู้ว่าจะเข้าชมแบบไหนนะครับ ก็กลับไปดูได้นะครับ แอดมินทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไป ชมได้ แล้วสำหรับ อี พี ที่สาม ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ อย่าลืมสนับสนุนต้าวหยองพ่อเอ๊ะ ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ข่าวสารดีๆ จาก แอดมินนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ